โจน ออฟ อาร์ค หรือฌาน ดาร์ก เธอเป็นทั้งสาวชาวนาธรรมดา นักรบ และนักบุญ เป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงมาก เมื่อราวห้าร้อยปีก่อน เธอต้องสังเวยชีวิตทั้งเป็นบนกองไฟให้กับความอยุติธรรมบางอย่าง กว่าเธอจะได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นั้น ก็ตอนที่ร่างของเธอเป็นเถ้าธุลีไปแล้ว และวันนี้เราจะมาพูดถึงวีรสตรีผู้นี้กันครับ ตามบันทึกของศาสตร์ฟื้นฟูคดีของโจน ดาร์กระบุว่าเธอเกิดเมื่อวันที่ หก มกราคม ราวคศหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง ที่หมู่บ้านดอมเรมี ประเทศฝรั่งเศส เป็นบุตรของแจ็ค ดาร์กและอิซาเบล โรเม โดยเกิดในครอบครัวชาวนา ในวัยต้นโจนเป็นเฉกเช่นเดียวกับหญิงสาวธรรมดาทั่วไป แต่ทว่าช่วงที่เธอเกิดนั้นนะครับ อยู่ระหว่างการทำสงครามกับอังกฤษในสงครามที่เรียกกันว่าสงครามร้อยปี ด้วยเหตุที่ฝรั่งเศสในขณะนั้นถูกยึดครองโดยอังกฤษเจ้าอาณานิคม การพยายามต่อสู้เพื่ออิสรภาพจึงเป็นเป้าหมายหลักของประเทศ บัลลังก์ของฝรั่งเศสในขณะนั้นอยู่ในระหว่างการแย่งชิงระหว่างมงกุฎราชกุมารชาลที่เจ็ดผู้เป็นรัชทายาทของกษัตริย์ชาลที่หกแห่งราชวงศ์แวรัวปะทะกับกษัตริย์เฮนรี่ที่หกแห่งแลงคาสเตอร์ของอังกฤษ ซึ่งเป็นพันธมิตรกับฟิลิปที่สามดยุคแห่งเบอร์กันดีที่ครองพื้นที่ส่วนใหญ่ทางตอนเหนือของประเทศ หลังจากที่พระเจ้าชาลที่หกสวรรคตไป บัลลังก์ฝรั่งเศสก็ว่างเปล่ามาตลอด ซึ่งพระเจ้าชาลที่หกนะครับทรงมีรัชทายาทก็คือเจ้าฟ้าชายชาลที่เจ็ด แต่ว่านะครับเนื่องจากการลงนามในสนธิสัญญาแห่งทรัวเพื่อยุติสงครามร้อยปี และสงครามอากินคอระหว่างพระเจ้าชาลที่หกและพระเจ้าเฮนรี่ที่ห้า สิทธิในบัลลังก์ของฝรั่งเศสจึงตกอยู่กับพระเจ้าเฮนรี่ที่หก ด้วยสนธิสัญญากล่าวว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่ห้าจะแต่งงานกับแคทเธอรีน ซึ่งเป็นบุตรสาวของพระเจ้าชาลที่หก และลูกของทั้งสองจะเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ของทั้งสองประเทศนั่นเองซึ่งทำให้สิทธิในบัลลังก์ถูกแย่งไปจากเจ้าฟ้าชายชาลที่เจ็ด และมีขุนนางฝรั่งเศสจำนวนมากนะครับที่ไม่เห็นด้วยต่อข้อตกลงนี้ และแม้ว่ากษัตริย์เฮนรี่ที่หกอยากอ้างสิทธิ์ในบัลลังก์ของฝรั่งเศสตามสนธิสัญญาแห่งทรัว แต่ว่านะครับการที่กษัตริย์ชาลที่หกและกษัตริย์เฮนรี่ที่ห้าผู้เป็นบิดาตนนะครับสวรรคตในเวลาไล่เลี่ยกัน และกษัตริย์เฮนรี่ที่หกของอังกฤษนั้นก็ยังอยู่ในวัยแบบเบาะด้วยเหตุนี้นะครับมงกุฎราชกุมารชาลที่เจ็ดจึงมีช่องนะครับลุกขึ้นมาอ้างสิทธิ์เพื่อสืบบัลลังก์จากพระราชบิดา แต่ทว่านะครับกษัตริย์ชาลที่หกสวรรคตไปแล้วกว่าห้าปี มงกุฎราชกุมารชาลที่เจ็ดก็ยังไม่ได้ประกอบพิธีราชาภิเษก เนื่องจากตามราชประเพณี พิธีราชาภิเษกของกษัตริย์ฝรั่งเศสต้องทำที่เมืองแลงส์ซึ่งขณะนั้นก็อยู่ในความยึดครองของศัตรูของพระองค์ทำให้สถานการณ์ในบัลลังก์ของพระองค์ยังไม่มั่นคงแต่ก็อยากให้เข้าใจว่านะครับแม้ว่าสงครามในเวลาดังกล่าวถูกพูดถึงว่าเป็นสงครามระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสแต่ในความจริงครับเวลานั้นยังไม่มีการก่อตั้งประเทศอย่างเป็นทางการนะครับ ทีนี้ขอย้อนมาที่โจนซึ่งตามประวัติเป็นคนที่เคร่งศาสนาเป็นอย่างมากว่ากันว่านะครับเธอจะไปสวดมนต์ที่โบสถ์เป็นประจำทุกวันเสาร์หรือยามว่างโดมเรมีบ้านเกิดของโจนตั้งอยู่บริเวณชายแดนเขตอำนาจของมงกุฎราชกุมารและเบอร์กันดีที่อยู่ข้างอังกฤษภายใต้ภาวะที่สั่นคลอนจากความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายนี้ที่ต่อมานะครับก็มีเหตุแปลกประหลาดเกิดขึ้นวันหนึ่งชีวิตของเด็กสาวโจนก็ต้องพบกับจุดเปลี่ยนโดยเธอบอกทุกคนว่าในช่วงวัยสิบสองปีอยู่ๆเธอได้ยินเสียงจากพระเจ้าหรือเสียงสวรรค์จากนักบุญสามท่านคือเซนต์ไมเคิล เซนต์แคทเธอรีนแห่งอเล็กซานเดรียและเซนต์มาร์กาเร็ตแห่งแอนติออกบอกให้เธอไปพบกับเขาโรเบิร์ตเพื่อทำการปลดปล่อยลอเรนและช่วยฝรั่งเศสออกจากกองทัพของประเทศอังกฤษและเพื่อช่วยมงกุฎราชกุมารชาร์ลที่เจ็ดขึ้นครองราชย์ซึ่งมันก็มีทฤษฎีนะครับสมคบคิดมากมายนะครับที่ระบุว่าโจนอาจจะถูกเลือกโดยกองทัพฝรั่งเศสให้สวมบทบาทผู้นำเป็นสาวบริสุทธิ์ที่มาเพื่อเรียกขวัญและจิตวิญญาณชาวฝรั่งเศสและทหารกลับมาอีกครั้งในการปลดแอกจากอังกฤษแต่ในบันทึกเธอบอกว่านิมิตนี้เกิดขึ้นขณะที่ออกไปเดินในทุ่งคนเดียวจนเมื่อเสียงสวรรค์หายไปเธอก็ร้องไห้ด้วยความปิติต่อมาเมื่ออายุได้สิบหกปีโจนจึงขอให้ญาตินำตัวไปให้ผู้บังคับการกองทหารเขาโรเบิร์ตเพื่อขออนุญาตให้เธอไปเฝ้ามงกุฎราชกุมารชาร์ลในราชสำนักฝรั่งเศสที่ชีนง โจนในวัยสิบหกปีเดินทางจากบ้านเกิดไปยังวูคูเรอร์ที่ตั้งของฐานทัพที่ภักดีต่อชาร์ลที่ใกล้ที่สุดเพื่อขอร่วมรบแต่ว่าถูกปฏิเสธถึงกระนั้นนะครับเธอก็ไม่ยอมแพ้อีกเดินทางไปอีกครั้งด้วยบุคลิกที่แน่วแน่และเต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาทำให้เธอได้รับการยอมรับจากเหล่าทหารและได้ร่วมเดินทางไปยังชีนองเพื่อเข้าเฝ้าเจ้าชายชาร์ล เบื้องต้นนั้นเจ้าชายชาร์ลนะครับทรงลังเลว่าจะให้โจนได้เข้าเฝ้าหรือไม่แต่เมื่อผ่านไปสองวันชาร์ลยอมให้เธอเข้าเฝ้าโจนจึงได้บอกความตั้งใจกับพระองค์ว่าเธอต้องการออกรบกับอังกฤษพร้อมสัญญาว่าจะทำให้พระองค์ได้ประกอบพิธีราชาภิเษกที่เมืองแรงส์โดยอ้างว่าได้ยินเสียงจากเบื้องบนกระซิบว่าพิธีราชาภิเษกของเจ้าชายชาร์ลจะต้องจัดขึ้นที่เมืองแรงส์เท่านั้นเนื่องจากพระเจ้าครอวิสที่หนึ่งซึ่งเป็นต้นตระกูลของราชวงศ์ฝรั่งเศสได้รับศีลล้างบาปที่เมืองแรงส์แห่งนี้และกษัตริย์ของฝรั่งเศสก็ประกอบพิธีราชาภิเษกที่นี่ทุกพระองค์หลังจากนั้นนะครับเธอก็ถูกทดสอบและเจอไต่สวนโดยเหล่านักบวชเธออ้างกับเหล่านักบวชว่าเธอจะพิสูจน์ถึงภารกิจที่เธอได้รับจากสวรรค์ในการสู้รบที่ออเรอองซึ่งที่นั่นนะครับถูกอังกฤษยึดครองมาเป็นเวลาหลายเดือนจากนั้นเธอก็ลุกขึ้นมาแต่งกายเป็นนักรบชายและเข้าสู่กองทัพเจ้าชายชาร์ลมอบกำลังทหารกองเล็กๆให้กับเธอ เพื่อเดินทางไปยังเอเรอองการมาถึงของเธอพร้อมกับกำลังเสริมและเสบียงช่วยสร้างขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารฝรั่งเศส เธอนำทัพออกรบกับกองทัพอังกฤษที่ออเรออง แต่ทว่าครั้งหนึ่งเธอก็ถูกยิงด้วยธนูจนได้รับบาดเจ็บ แต่หลังจากที่ทำแผลได้ไม่นานก็รีบกลับสู่สนามรบ สร้างแรงกระตุ้นให้กับทหารฝรั่งเศส และทำให้อังกฤษเสียท่าตัดสินใจถอยทัพออกจากเออเรอองในเวลาต่อมา โจนได้รับชัยชนะในครั้งนี้ ในช่วง ห้า สัปดาห์หลังจากนั้น ทัพฝรั่งเศสได้ชัยชนะเหนืออังกฤษอย่างต่อเนื่อง ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม กองทัพฝรั่งเศสได้เดินทางไปยังแรงส์ซึ่งยอมเปิดประตูเมืองเพื่อต้อนรับโจนและเจ้าชายชาลส์แม้จะมีการปะทะกับกองทัพอังกฤษไปตลอดเส้นทาง และวันถัดมาเจ้าชายได้ประกอบพิธีราชาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ฝรั่งเศสตามราชประเพณี กลายเป็นพระเจ้าชาลส์ที่เจ็ดแห่งฝรั่งเศสได้ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ช่วงนั้นเองที่โจนได้รับฉายาว่าเป็นสาวพรหมจรรย์แห่งออเรอองส์ ศึกครั้งสำคัญถัดมาก็คือความพยายามที่จะบุกยึดปารีสในวันที่ แปด กันยายน โจนเรียกร้องชาวเมืองให้ยอมยกเมืองให้กับกษัตริย์ชาลส์แต่ความพยายามของเธอไม่เป็นผล เธอถูกเล่นงานได้รับบาดเจ็บ แต่ยังพยายามกระตุ้นให้ทหารเดินหน้าบุกต่อไป ก่อนที่เธอจะต้องยอมล่าถอย และกษัตริย์ชาลส์มีพระบัญชาให้ถอนทัพ มีข้อมูลนะว่ากันว่าหลังจากนั้นนะครับอดีตเจ้าชายที่กลายเป็นกษัตริย์ก็หมดความกระหายที่จะทำสงครามขับไล่อังกฤษอีกต่อไป แถมยังออกอาการประนีประนอมยอมความ โดยเชิญดยุคแห่งเบอร์กันดีข้ารับใช้ของอังกฤษมาเจรจาในวัง ในขณะที่โจรต้องการกำจัดอำนาจของอังกฤษให้หมดไปจากฝรั่งเศส ถึงตอนนี้นะครับสาวพรหมจรรย์แห่งออเรอองส์จึงเหมือนกับไปยืนคนละข้างกับราชาของเธอ โจนต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวเธอมีความเห็นว่าควรที่จะชิงปารีสกลับมาเพื่อเป็นฐานอันมั่นคงให้กับพระเจ้าชาลส์หากแต่ขุนนางส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย และพอใจต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน ผลก็คือทำให้โจรต้องออกรบโดยไม่มีการช่วยเหลือที่เป็นรูปร่างจากกลุ่มขุนนาง ศึกสุดท้ายของโจรก็คือการศึกกับฝ่ายเบอร์กันดีในเมืองคองเพียน ซึ่งเธอสามารถขับไล่ฝ่ายเบอร์กันดีได้ถึงสองครั้ง แต่สุดท้ายก็ถูกฝ่ายเบอร์กันดีจับตัวได้ด้วยความช่วยเหลือจากทัพเสริมของอังกฤษ มีข้อมูลครับระบุอีกว่าโจรสามารถหนีออกมาได้หลังถูกจับและถูกขังไว้ในปราสาทเทรมุย ปรากฏว่าพอโจรครับรีบออกเดินทางไปสมทบกับกองทัพฝรั่งเศสที่กำลังรบติดพันกับอังกฤษอยู่ที่กองปิแย่ โจรกลับโดนนะครับบรรดาขุนนางฝรั่งเศสรวมหัวกันจับโจรส่งไปให้อังกฤษเพื่อแลกกับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น ฟรังก์ เธอถูกส่งตัวไปอยู่ในความควบคุมของศาสนจักรถูกจับขึ้นศาลด้วยข้อกล่าวหาที่สำคัญก็คือการแอบอ้างตัวเป็นผู้นำสารจากพระเจ้า โจรกลายเป็นวายร้ายนอกรีต แถมยังถูกผู้นำกลุ่มสอบสวนกล่าวหาว่าเธอเป็นแม่มดที่มาเพื่อทำลายศาสนจักรของพระผู้เป็นเจ้า โดยมีคณะเทววิทยาแห่งมหาวิทยาลัยปารีสซึ่งเข้าข้างฝ่ายอังกฤษเป็นตัวกลางในการเจรจา ขณะที่กษัตริย์ชาลส์ที่เจ็ดก็ไม่ได้พยายามช่วยเหลือเธอแต่อย่างใด เนื่องจากพระองค์กำลังหาข้อตกลงในการสงบศึกกับฝ่ายเบอร์กันดีอยู่ โจนถูกนำตัวขึ้นพิจารณาต่อศาลศาสนา เนื่องจากบรรดานักเทววิทยาแห่งมหาวิทยาลัยปารีสยืนยันให้เอาผิดกับเธอในฐานประพฤติตนนอกรีต เนื่องจากความเชื่อของเธอมิได้สอดคล้องกับแนวทางของศาสนจักรในขณะนั้น และการที่เธออ้างว่าสามารถสื่อสารกับพระเจ้าได้โดยผ่านนิมิตหรือเสียงจากสวรรค์ย่อมเป็นภัยคุกคามต่อบรรดานักบวช และการเล่นงานเธอยังส่งผลสะเทือนไปถึงกษัตริย์ชาลส์ซึ่งย่อมถูกมองได้ว่าบัลลังก์ของพระองค์ได้มาด้วยความช่วยเหลือของแม่มด คณะไต่สวนใช้เวลาอยู่นานนะครับเพื่อให้เธอยอมรับสารภาพ แต่ก็ไม่เป็นผล คณะไต่สวนจึงตัดสินใจส่งตัวเธอไปพิจารณาต่อศาลอาณาจักร ซึ่งมีอำนาจลงโทษพวกนอกรีตด้วยการประหารชีวิตได้ แต่เมื่อได้รู้ว่าคำตัดสินของเธอจะถูกส่งตัวไปยังศาลอาณาจักร เธอจึงยอมประกาศว่าจะทำทุกอย่างที่ศาลศาสนจักรต้องการ เธอจึงถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต พร้อมคำสั่งให้สวมเสื้อผ้าอย่างผู้หญิง ซึ่งเบื้องต้นเธอยอมปฏิบัติตาม แต่สองสามวันถัดมาคณะไต่สวนได้เดินทางมาพบเธอ และพบว่าเธอสวมเครื่องแต่งกายอย่างกับผู้ชายอีก บ้างก็ว่าเพราะเธอถูกข่มขืน หรือก็ว่าเธออ้างว่าเซนต์แคทเธอรีนและเซนต์มาร์กาเร็ตได้มาพบและตำหนิเธอว่าเธอทรยศด้วยการยอมรับสารภาพต่อศาสนจักร ทำให้ศาลศาสนาตัดสินว่าเธอประพฤตินอกรีตอีกครั้ง และตัดสินใจส่งตัวเธอต่อศาลอาณาจักร จนในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปี โจนถูกเผาทั้งเป็นด้วยข้อกล่าวหาว่าเป็นพวกนอกรีต ว่ากันว่าในวันประหาร โจนขอถือไม้กางเขน และตะโกนคำว่าเยซู ขณะที่เปลวเพลิงค่อยๆกลืนเธอหายไปต่อหน้าต่อตาทุกๆคนที่นั่น หลังถูกเผาทั้งเป็นตามรูปแบบการจัดการกับแม่มดในยุคนั้น แถมยังถูกเผาถึงสามครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีซากใดออกมาทำความวุ่นวายได้อีก หลังเหตุการณ์นี้ไปเกือบ ยี่สิบ กว่าปี กษัตริย์ชาลส์ที่เจ็ดได้สั่งให้รื้อคดีของโจรขึ้นมาสอบสวนใหม่อีกครั้ง และสุดท้ายพระสันตะปาปาคาลิกตุสที่สามก็ได้สั่งให้รื้อการพิจารณาคดีตามฎีกาของครอบครัวของโจร คณะไต่สวนจึงพิจารณาคดีระหว่างปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ได้มีคำสั่งยกคำตัดสินเดิม การไต่สวนใหม่สรุปว่าโจรเป็นผู้บริสุทธิ์ และได้ประกาศให้การตัดสินลงโทษเธอเป็นโมฆะ จนกระทั่งในสมัยหลังๆ พระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบห้า ได้แต่งตั้งเธอเป็นนักบุญโจนออฟอาร์ค วีรสตรีผู้ปลดปล่อยประเทศฝรั่งเศส และเป็นผู้ที่มีศรัทธาอย่างมั่นคงต่อพระเจ้ามาจนทุกวันนี้ เอาละครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของโจนออฟอาร์คที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้ ก็หวังว่าเรื่องนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ